ส้มปลาน้อยอาหารของทางภาคอีสานอร่อยแซ่บหลายค่ะ วิธีทำส้มปลาน้อยนะคะ ก็ได้ปลามาแล้วก็เอามาหมักกับเกลือ แล้วก็มีข้าวคั่ว แล้วก็มีน้ำตาลหน่อยนึง ผงชูรสไม่ต้องใส่ค่ะ เอาหมักเอาไว้ประมาณสองคืนนะคะ พอมันออกรสเปรี้ยวแล้วเราก็มาเอามาเอามานึ่งก่อนค่ะ บางคนก็เอามานึ่ง บางคนก็เอามาคั่วคั่วให้มันสุกก่อน แล้วเราก็เอามาปรุงใหม่ค่ะ โดยใส่เครื่องเทศ เครื่องเทศก็จะมีกระเทียม มีตะไคร้ มีพริก และมีมะเขือค่ะ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆๆ แล้วก็เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ชิมให้ได้ตามรสชาติที่ต้องการ แล้วก็เอามารับประทานกับข้าวเหนียวค่ะ อร่อยสุดยอดเลยค่ะ เป็นอาหารชั้นเยี่ยมของคนทางภาคอีสานค่ะ ขอขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมค่ะ